โอเคครับผมก็ต้องกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมอ่ะวันนี้อยู่กับผม Chaythad นะครับผม ซึ่งวันนี้ผมมาจะมาสอนเล่นตัวนี้นะครับผมอัลฟานะครับตัวนี้อัลฟาร่างใหม่ตัวนี้ที่เห็นอยู่ในหน้าจอหลักตอนนี้นะครับนะ ซึ่งจะมาสอนทุกคอมโบของมันนะครับนะที่ที่ตัวเกมเขาแนะนำด้วยนะก็คือที่ตัวเกมเขาแนะนำอ่ะ ก็คือจริงคอมโบมันไม่เยอะหรอกแต่ว่ามีอยู่คอมโบหนึ่งที่มันกดติดยากหน่อยนะผมมันมีเทคนิคการดูอยู่นะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูในเกมนะผมคลิปนี้บอกเลยว่าจะตัดคลิปรัวๆนะผมนะก็คือจะตัดเอาแค่ส่วนที่มีสาระอย่างเดียวนะครับผม อ่าแล้วก็ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งนะครับผมนะก็คือมันจะมีคอมโบที่คู่กันกับรถของตัวนี้ด้วยนะครับผมนะถ้ามีรถมอไซค์นะที่เป็นของมันอะ รถนะรถนะล้อรถนะ ซึ่งคอมโบนี้มันไม่ยากนะผมถ้าหากว่าท่านผู้ชมสุ่มได้แล้ว ไอ้ในเนี้ยในตัวเกมมันจะสอนใช้อยู่นะ ก็คือคอมโบของมันก็ เดี๋ยวบอกเกมอีกครั้งหนึ่งนะซึ่งผมไม่มีนะ แต่ว่าผมก็อธิบายถูกอยู่ก็คืออีกคดีหนึ่งผมมีอ่ะ โอเคผมเข้ามาอยู่ในตัวเกมกันแล้วนะครับนะนี่อยู่ในโหมดฝึกสอนนะ ฝึกสอนขั้นตอนแรก จะบอกว่าตัวนี้นะครับผมนะเดี๋ยวขอปิดเสียงพูดตัวละครก่อนเดี๋ยวมันจะมาทบกัน
私の活躍。
เปิดแค่เอฟเฟกต์ไว้ เพราะว่าบาง skill มันต้องฝังเอฟเฟกต์นะครับ ก็คือถ้าว่าอยู่ในร่างแรกนะครับนะ skill พวก skill สี่อ่ะจะมีแค่สีฟ้าสีเดียวที่ใช้ได้นะ แล้วก็ทุกการใช้ skill มันจะเพิ่มชาร์จตรงนี้ด้วยนะผม มีสูงสุดสองชาร์จนะชาร์จละสามลูก ถ้าสองชาร์จก็หกลูกนะครับผม อ่าอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าคอมโบของ ร่างแรกตัวนี้ก็มีอยู่สองอันสองหรือสามอะ สามอันสามสามคอมโบนะการโจมตีคอมโบแรกก็คือตีธรรมดา ครบทุกครั้งเนี้ยจบคอมโบ อันนี้คอมโบแรกนะ คอมโบสองก็คือสไลด์ฟัน เงี้ยกดตีรัวๆตีรัวๆจนกว่าเกจตัวนี้จะหมดนะดูตอนกดจะมีเกจขึ้นมาเพิ่มมาเกจหนึ่งตรงนี้เป็นรูปเหมือนฟันเลื่อยอ่ะ เห็นไหมเนี่ยอ่ะจนกว่าเกจจะหมดกดเรื่อยๆผมแล้วก็ปิดด้วยท่าเนี้ย คอมโบที่สองจะต้องมีสีฟ้าสองแถวนะหกลูกอ่ะถึงจะใช้ได้กดซ้ำกันสองอันนะมันจะโดนฟันสองรอบแล้วก็ปิดท้ายด้วยท่าเก็บดาบเมื่อกี้ เก็บท้ายปิดท้ายด้วยท่าเก็บดาบอ่ะ เนี่ยจะปิดท้ายด้วยท่าเนี้ยเราต้องกดสีฟ้าสองสองอันนะ สามารถใช้ใช้ท่านี้เก็บสีฟ้าได้นะอ่ะคุณตีแบบนี้สีฟ้าก็เก็บได้เหมือนกัน แต่คนส่วนมากเขาจะรีบเปลี่ยนเป็นร่างสองเพื่อไปตีมัน damage จะแรงกว่านะ อ่ะตอนนี้ผมสังเกตว่าผมไม่มีอ่านี่นะ หลอดข้างล่างตัวนี้ไม่มีนะครับ การที่คุณจะเปิดใช้ ulti ได้นะผมนะถ้าคุณเริ่มเข้ามาทีแรกนะคุณต้องมีหลอดสีฟ้าตรงนี้ให้เต็มก่อนนะ ulti ถึงจะใช้ได้นะ ตอนนี้คือผมให้ดูไม่ได้ก็คือมันมี ulti แล้วนะมันเลยมีอย่างเงี้ยมันเลยใช้ ulti ได้ปกติถ้าคุณมาทีแรกหลอดตรงนี้จะไม่มีนะผม วิธีการเปิด ulti ก็คือต้องเก็บหลอดตรงนี้ให้เต็มนะครับผมมีสองวิธีก็คือการใช้ลูกแก้วที่บอกวิธีแรกไปเมื่อกี้วิธีสองก็คือการสไลด์ค้างนะเพื่อเป็นการเก็บเกจก็คือการ ชาร์จดาบอะอย่างเงี้ย อ่าตอนชาร์จก็สามารถบล็อกบล็อกได้นะครับนะ เงี้ยอ่า ulti จะเพิ่มขึ้นมาเลยนะ ถ้าบล็อกนี่บล็อกได้สามครั้งนะผม ปัดได้สามครั้งเอาดาบปัดปัดได้สามครั้ง อ่าทุกการชาร์จดาบเสร็จนะทุกการชาร์จดาบเนี้ย ทุกการชาร์จดาบเสร็จเนี้ยสามารถ ฟันได้นะก็คือกด โจมตีค้างนะผมมันจะเป็นการงัดขึ้นเงี้ย แล้วก็ฟันซึ่งตอนตั้งแต่เริ่มโยนดาบเราจะเป็นอมตะตลอดนะผมอมตะต้านสีต้าน damage นะตลอดเลยนะ แล้วก็ combo ของร่างนี้ก็คือมีสามเหมือนกันนะ สามหรือสี่วะ อาจจะ เฮ้ยก็คือเอาเอาเป็นว่าท่าที่ combo กับลูกแก้วนี้มี มีอย่างละหนึ่งอ่ะ ใช้ skill เสร็จแล้วก็ตีธรรมดา ก็จบ combo หนึ่ง combo เหมือนกัน แล้วก็ไปอีก combo หนึ่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอา combo ง่ายๆก่อน combo ง่ายก็คือสไลด์แล้วก็ฟันธรรมดาได้เหมือนกัน เนี่ย อ่านี่มันได้มันได้แค่ combo เดียวนะมันต่อ combo สองไม่ได้นะอ่า combo แรกก็คือเนี้ย ถ้ามันจะหมดคุณสไลด์ต่อแล้วกดฟันต่อนะอย่างเงี้ยเหมือนกันนะ ถ้าคุณเป็นสายฟันรัวๆอ่าแล้วก็จบด้วย combo เนี่ย อ่านี่คือ combo แรกนะ combo สองก็คือการตีธรรมดา เนี่ยนะตีธรรมดา ตีธรรมดาให้จบ เดี๋ยวจะทำให้ดูก่อนเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะ อ่า ประมาณเนี้ย คือพอจบ combo แรกปุ๊บต่อ combo สองได้นะ combo ฟันต่อต่อ combo เนี้ยต่อมาอย่าง combo เนี้ย ถ้าสีเหลืองก็ใช้ได้นะผม อ่าประมาณเนี้ย สีแดงก็ใช้ได้นะสีแดง แต่คุณต้องต้องงัดเสร็จก่อนนะงัดก็คือท่าที่มันงัดขึ้นอ่ะท่าที่ท่าที่หลังจากชาร์จเสร็จนะต้องคุณต้องงัดก่อน สีแดงก็ใช้ได้นะผม อันนี้ผมเล่นในคอมนะอาจจะไม่ได้กดดูนะปุ่มตีตรงนี้ <laughs> ก็คือการทำท่านี้ได้ก็คือต้อง ตีจนจบ combo พอพอถึงท่าฟัน combo ขั้นสุดท้ายให้คุณกดปุ่มโจมตีค้างนะผม และพอเสียงดาบมันดังฟิง ให้คุณกดโจมตีรัวๆเดี๋ยวผมเพิ่มเพิ่มเสียงขึ้นให้สุดเลย เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงกันอันนี้อาจจะเสียงดังนะ สังเกตดู ผมจะพูดไปด้วยแล้วกัน อาทิตย์เดียวผมจะพูดก่อนนะ เดี๋ยวขอดันดันเสียงลงก่อน เดี๋ยวไม่เข้าใจกันอ่ะ อ่ะ กดตีธรรมดาก่อนนะ พอถึง combo สุดท้ายมันจะมี พอถึง combo สุดท้ายคุณกดปุ่มโจมตีค้าง มันจะมีเสียงดังฟิ้ง คุณกดโจมตีรัวๆ อ่ะ ปึ๊บ combo สุดท้ายคือมันจะโดดฟันงี้ ปึ๊บ กดค้าง พอมันดังฟิ้งคุณก็กดฟันรัวๆ อันนี้ในโหมดฝึกซ้อมมันจะมันจะมีนะ แต่ว่ามันจะกดติดยากหน่อยนะ ก็คืออาจจะไม่รู้เทคนิคในการกดนะ แต่ทีนี้ฟังเสียงชัดๆนะผม พอโจมตี combo สุดท้ายมันจะโดดฟันข้างหน้าปุ๊บกลับมาใช่ไหม แล้วคุณต้องกดค้างจังหวะนั้นแหละ ตอนที่มันโดดฟันอ่ะ พอโดดเสร็จมันจะมีเสียงดังฟิ้งคุณต้องกดโจมตีรัวๆ อ่ะ น่าจะได้ยินเสียงกันนะครับพี่ มันดังฟิ้งอ่ะ ตอนที่มันเอา มันโดดเสร็จอ่ะมันจะดังฟิ้ง สีเหลืองก็เหมือนกันนะผม กดเสร็จแล้วก็ตีธรรมดา ตีธรรมดาให้จบ combo นะ อ่ะ ประมาณนี้ combo ก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ combo ได้ ห้า combo แหละ แต่แต่คุณต้องงัดนี่ก่อน ถ้าคุณมีงัดคุณต้องงัดก่อนนะ เพราะว่าไม่งั้นถ้าคุณกดโจมตีค้าง เดี๋ยวผมให้ดูก่อน ถ้าคุณกดโจมตีค้างจังหวะที่มัน combo สุดท้ายเสร็จมันจะงัดขึ้นแทนนะ ถ้าคุณไม่งัดนะ อันนี้เราจะทำนะ เห็นไหม มันจะงัดขึ้นแทนอ่ะ อ่า จังหวะที่มันโดด มันโดดฟันไปข้างหน้า คุณกดโจมตีค้างเลย พอมันดังฟิกคุณก็กด คุณก็กดรัวๆ นะ เดี๋ยว อันนี้กดไวไปหน่อย น่าจะเข้าใจกันนะผมนะ อ่ะ เดี๋ยวเก็บมันตีกัน เปลี่ยนเป็นร่างสองไป จังหวะที่มันโดดฟันไปข้างหน้า แล้วมันก็กลับกลับมา มันจะได้ยินเสียงดับดังฟิ้งอ่ะ คุณกดรัวๆเลย กดตีรัวๆทีเนี้ย มันก็จะเป็นการฟัน ฟันท่านี้ต่อ นะ จะเป็นการฟันท่านี้ต่อ ก็คือจบคอมโบมัน อ่า ประมาณนี้นะผมไม่ยากตรงนี้ไม่ยากเลยไม่ยาก แต่ถ้ามีล้อรถนะครับนะ ก็คือไอสัตว์เลี้ยงของมันอะสัตว์ เขาเรียกว่าจะเรียกว่าไงดีวะ ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาใช้ศัพท์ทางการมันคืออะไรก็คือไอตัวเนี้ยที่เป็น skill skill อะไรไม่รู้อะ <laughs> ที่เป็นล้อรถนั่นแหละ ก็คือหลังจากที่คุณกดใช้ท่าล้อรถนั้นเสร็จหนึ่งครั้งนะผมนะ ถ้าต่อไปในการสไลด์ของคุณนะครับ มันจะเป็นการขี่รถแทน แล้วก็ไม่บล็อก damage นะ damage จะเข้าตัวร้อยเต็มไอเข้าตัวเลย มันจะไม่บล็อก ปกติมันจะบล็อกนะ มันจะบล็อกเงี้ย แต่ถ้าคุณเป็นการขับรถอะมันจะไม่บล็อกแล้ว แต่ว่าหลังจากที่รถชนแล้วคุณกด ถ้ารถชนเสร็จแล้วคุณงัดทันทีอะ จังหวะเนี้ย มันจะลอยอยู่บนอากาศนานกว่า แล้วมันก็สับแรงขึ้นนะครับ เอาเป็นว่ามันก็มันลบการการ damage ตอนตอนบล็อกตัวนี้ออก แต่ว่าเพิ่ม damage ตอนสับลงมาแทนนะครับ แล้วก็รถนั้นก็สามารถรวบศัตรูมาตรงกลางด้วย ก็คือมันจะเพิ่ม damage เข้ามาอ่ะจริงแค่ท่าสับของตัวเนี้ยที่มันสับแล้วลอยลอยขึ้นไปอ่ะ อันนี้ก็รวบศัตรูเหมือนกันนะ แต่มันคือมันจะรวบล่วงหน้าไว้ก่อนในไอ้โลคันนั้นอ่ะ ประมาณนี้เขาไม่น่าจะยากนะไม่น่าจะเกินไป ผมว่าอันที่ยากก็คืออันนี้แหละ แต่ไปฝึกกันดูนะท่านี้ อ่ามัน มันไม่ยากอ่ะคุณสังเกตดูมันจะมีเสียงดังฟิ้งอ่ะเออมันมีเสียง เสียงเอฟเฟกต์อ่ะ ทีนี้ผมปิดเพลงไว้นะก็คือเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์นะเลยปิดไว้ ประมาณนี้ของตัวนี้เล่นไม่ยากนะนะ ก็ก็คงจะเพียงแค่นี้นะมันก็ไม่ยากนะที่อยากสอนในตัวนี้ก็คือเจาะจงเป็นตัวเจาะจงเป็นลายตัวละครเลยดีกว่า มันจะได้เข้าใจง่ายๆกันนะ อันจริงตัวเนี้ยเซิร์ฟไต้หวันเข้ามานะ แล้วก็ต่อไปไม่แน่ใจว่าเป็นเซิร์ฟเกาหลีหรือญี่ปุ่นนะตัวต่อไปนะก็คือ ผมไม่แน่ใจว่าเกาหลีกับญี่ปุ่นอะไรมาก่อนกันนะเกมเนี้ย แต่ว่าตัวต่อไปมันต้องเข้าแน่นอนนะไม่เกาหลีก็ญี่ปุ่นนี่แหละไต้หวันมาแล้วนะครับผม ไทยก็เป็นเซิร์ฟระดับที่สามที่จะเข้านะนับจากไต้หวันไปอ่ะ โอเคนะครับไว้ชอบฝากกดไลค์ subscribe นะครับนะผม request ให้แล้วนะโอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม